ชีวิตเต็มไปด้วยทางเลือก เลือกมีความหวาน หรือเลือกมีความหวัง หรือความหวาน หรือความหวัง ความหวาน ความหวัง ซื้อเบิร์ดวิงวันนี้ติดปีกรับโชคทันที ได้ทั้งความหวานและลุ้นสมหวังกับรางวัลใหญ่ ส่งฉลากเบิร์ดวิงมาที่ตู้ปนสองเจ็ดแปดคลองจันทน์บางกะปิกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์ลุ้นรับของรางวัลทุกเดือนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ของรางวัลรวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทหมดเขตรับชิ้นส่วนยี่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
รังสรรค์ผลงานชิ้นเอกให้อร่อยลงตัวด้วยคาร์เนชั่นข้นหวาน
สังเกตความอร่อย สังเกตคาร์เนชั่น
สร้างสรรค์เมนูให้อร่อยล้ำไม่ซ้ำใคร ด้วยนมข้นจืดคาร์เนชั่น เติมให้เข้ม หมักให้นิ่ม ใส่ให้ข้น เจียวให้นุ่ม
และหอมมันลงตัว สังเกตความอร่อย สังเกตคาร์เนชั่น
พักผ่อนอย่างสบายและเป็นส่วนตัวกับโรงแรมเซ็นทราหาดใหญ่ โรงแรมหรูใจกลางเมืองหาดใหญ่ ที่พรั่งพร้อมด้วยห้องพักหลายรูปแบบที่คุณเลือกได้ อาทิ สนใจสำรองห้องพักได้ที่ โรงแรมเซ็นทราหาดใหญ่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม ห้า สอง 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 สอง
สนับสนุนข่าวช่วงที่หนึ่งโดย ไฮอินเทอร์เน็ต รวดเร็วเน็ตแรงต้องไฮอินเทอร์เน็ตโทร ศูนย์ เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง หนึ่ง สอง เจ็ด สาม
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ Hi News ประจำวันนี้ค่ะ ไปเริ่มต้นข่าวสารวันนี้ข่าวแรกกันที่เรื่องราวความคืบหน้าการก่อสร้างพระเมรุที่จังหวัดสงขลากันค่ะ ซึ่งในส่วนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาพร้อมด้วยโยธาธิการและผัง